แต่นาววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังถึงนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3จุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับแล้วที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกบทไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่1นะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่อยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องจิตใจฟูหน่อย และอย่าเหวี่ยงแรงแล้วสิ่งทำสุดหน่อยนะครับรวมๆคนที่ปังเองนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่2มานะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังมากๆพอตัวเหมือนกันนะครับขอให้คุณ รอบคอบหน่อย นะครับกล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึงและศึกษาบริบทของเป้าหมายคุณให้เป็นหน่อยแล้วดวงคุณจะปังแบบมากๆพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงได้ดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่เหวี่ยงแรงครับ แล้วก็อย่าอารมณ์แรงและพูดจาดีนะครับแล้วลูกคุณจะได้ดีเองนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3อันไหนเด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ดวงไพ่ ชุดที่2เด่นสุดนะครับว่าแต่เพื่อนเชนดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันรายการโปรดกดเปย์ของขวัญให้อาจารย์ด้วยครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็กดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชรกรหมอดูนี่ สวัสดีครับ